ครับจากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟาย ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ตัวนี้เป็นไฟฉายยี่ห้อ nextorch P หกสิบ นะครับ เอ่อ ตัวเนี้ยผมบอกตรงๆถอดไม่ออกนะครับ ถอดไม่ออกแต่ว่า ตัวเนี้ยบอกเลยว่าแม่ง <laughs> ผมเสียเวลาเนี่ยอยู่กับปั๊มก็อยู่กับมันเนี่ยครึ่งค่อนวันเลยนะครับ นั่งทำอยู่ครึ่งค่อนวันเลยแหละ คือทำยังไงก็ไม่ออก แล้วก็ถ้าจะไปรุนแรงกับมันมากนะครับ ตัวไฟฉายนะครับ จะเกิดรอยต่างๆมากมายทำให้เสียเสียอารมณ์ในการซ่อมอะนะครับ ถ้าผมเป็นเจ้าของไฟฉายผมก็คงไม่สบอารมณ์สักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยขออนุญาตไม่ซ่อมต่อนะครับ ขออนุญาตไม่ซ่อมต่อแล้ว เพราะแต่ตอนมาเนี่ยมันสว่างน้อยมากนะครับ ผมก็เลยทำการทำความสะอาดให้ใหม่นะทำความสะอาดจุดข้อต่อนะครับ บางทีระบบไฟระบบต่างๆนะครับ ก็มีผลพวงมาจากที่กาจุดสัมผัสของหน้าไฟนะครับ มันสกปรกนะ จุดสัมผัสของหน้าไฟมันสกปรกเอามากๆนะครับ มันก็เลยทำให้ตัวไฟฉายนั้นไม่ค่อยสว่างนะครับผม เนี่ยนะครับ อันนี้ผมเพิ่งจะทำความสะอาดไปนะ นี่นะครับ สภาพออกมาเลยเป็นอย่างนี้สำลีนะครับสำลีที่เห็นนะ จะเป็นคราบดำๆ เป็นคราบตะกัน คราบเอ่อจระบี คราบของตะกันตะกอนของตัวสะพานไฟซูม <laughs> ทำไมโตไปกล้องไม่ซูมเดี๋ยวก่อนนะครับ ขออนุญาตนิดนึง มันไม่ซูม มันซูมแล้วมันไม่ชัดนะครับ ก็ขออนุญาตละกันนะ ให้เห็นว่าเป็นคราบดำๆแบบนี้นะครับ นี่ เป็นคราบดำๆนี่ อ่า ถ้าส่องผ่านมือจะเห็นชัดนิดนึงนะครับ เนี่ยมันเป็นคราบแบบนี้นะครับ ก็วิธีทำความสะอาดนะครับ ก็ให้เอาแอลกอฮอล์นะครับ ชุบกับสำลีหรือคัตเติ้ลบัดแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ลงไปเช็ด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 ให้มันสะอาดนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งจุดตามขอบกระบอกก็เช่นกัน ขอบกระบอกก็ดำเหมือนกันนะ เนี่ยมันเป็นจุดสัมผัสของหน้าไฟนะครับ ที่ทางเดินของไฟที่ว่าไฟจะเดินได้สะดวกนะครับ ก็เลยมีความจำเป็นต้องทำความสะอาด พอทำได้พอเราได้ทำความสะอาดแล้วนะครับ ก็ทำให้ตัวไฟฉายมันสว่าง ไฟเดินดี ไฟเดินสะดวกนะครับ ไฟก็มาเต็มนะครับ ไฟก็มาเต็มมากขึ้นกว่าเดิมนะ นี่นะครับ มามันสว่างกว่าของเดิม สว่างกว่าตอนแรกที่มานะ ตอนแรกที่มาเนี่ยคือมันริบหรี่เหลือเกินนะครับ ไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่ นะ แต่ตอนนี้ผมว่าเออมันก็ดูแล้วมันสว่างใช้งานได้นะครับ กับ <laughs> กับแลกกับแลกเอ่อได้ได้มากับการแลกเสียเวลาไปครึ่งวันในการถอดนะครับ เพราะว่าถามว่าถ้าผมจะใช้ความรุนแรงกับมันกับ ถามว่ามันถอดออกไหมมันถอดออกแหละ แต่ถ้าเป็นเจ้าของไฟฉายก็คงไม่สบอารมณ์นะครับ เพราะว่า มันจะตัวไฟฉายเนี่ยมันจะเกิดริ้วรอยมากมายเลย เพราะว่าถ้าผมไปใช้ประแจคอม้าจับ เอ่อถ้าสายช่างจะรู้นะครับ ว่าประแจคอม้าเป็นยังไง ตัวใหญ่ๆยาวๆนะครับ แล้วก็จับไปเนี่ยมันเกิดรอยบิดแน่นอนเพราะว่าเวลาจับไปเนี่ยปุ๊บมันก็เกิดรอยจิก รอยจิกของตัวประแจคอม้านะครับ คล้ายๆคีมล็อกนะครับ มันจะทำให้เกิดเส้นรอยคูดรอยบิดอะไรเงี้ยครับ รอยหมุนออกนะ มันจะทำให้เกิดรอยแน่นอน แล้วก็ตัวไฟฉายมันไม่สวยอะ ถ้าเราเป็นเจ้าของไฟฉายอะผมก็คิดว่าถ้าผมเป็นเจ้าของไฟฉายก็ เห็นไฟฉายกูก็ไม่ซื้อ <laughs> กูไม่ใช้ดีกว่านะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ ผมทำได้แต่เพียงเท่านี้นะพี่นะ ก็เสียเวลาถอดไปแล้วก็ ไม่ว่ากันนะพี่นะ โอเคครับ ก็ขอยุติคลิปแต่คลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ขอส่งกลับนะ ก็มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ